แบบให้หนีตลอด อย่าไปมีปัญหากับเขา มีปัญหาแล้วมันจะยาว เพราะว่าอีกอย่างเราอ่ะเป็นคนธรรมดา
เราไม่มีตังค์ อืม
ไม่มีเงินไม่มีเส้นไม่มีสีเหมือนเขา
โอเค
เรารู้สึกว่ากลัวไหมครับ
กลัวนะพี่ทุกวันเนี้ยก็เขาพูดขู่เราเราก็เริ่มกลัวแล้วนะแบบเฮ้ยน้องเราจะไปทำหมากินเราจะไปเนี่ย เรามีครอบครัวมีลูกน้อยเงี้ยเรากลัวนะออกไปไหนมาไหนอ่ะเขาจะมาดักตีอยากยิงเราเราก็สู้ไม่ได้ ถามว่าคนน่ะ ถ้าโดนไปแล้วจุดนั้นน่ะใครจะมาช่วยเรา มันก็ไม่มี เราก็เลยกลัวอยู่ เพราะว่าบ้านเราก็ใกล้กับเขาอย่างเงี้ย
แล้วรู้จักบ้านเขาไหม
รู้ว่าเขาอยู่คลองทรายค่ะใช่
ตัวด้วย เช่นอาวุธอะไรบ้าง
มีดค่ะส่วนมากจะพกมีด
มีปืนไหม
ปืนอันนี้หนูไม่ทราบ แต่ในอนาคตหนูคิดว่าน่าจะมีหรือเปล่า เพราะเขาบอกว่าถ้าติดคุกมาเขาอาจจะไม่ยอมก็ได้
อ่า พี่ถามอีกนิดนึงคือเขาจะออกบ้านช่วงกี่โมง
ก็ช่วงเย็นนะคะสี่ห้าโมงเย็นบางทีก็สี่ห้าทุ่ม
แล้วเวลาแบบเวลาเขาขับไปไหนตอนไหนเนี่ยเขานิสัยแบบอันธพาลไม่ชอบหาเรื่องวัยรุ่นไปทั่วไหม
อันนั้นเราเราไม่รู้เลยค่ะ เพราะว่า หนูคิดว่าเขาเจาะจงคิดดูดิว่าเขาทำขนาดไหน
เหรอจะทำร้ายน้องด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนจะแทงทั้งคู่แหละ แต่ว่าน้องอุ้มลูกบังไว้แล้วก็มือรับมีดแทงพอดีมีคนพลเมืองดีมาช่วยจับมีดแล้วก็ผลักเขาออกค่ะเขาก็เลยหนีไป
อืม สาเหตุมาจากอะไร
สาเหตุอ่ะมันมีมานานแล้วค่ะ เรื่องเงินเนี่ยแหละ แต่ว่าหนูเคยถามมาตีที่บ้านหนนึง
อืม
เราเคยถามว่าจบไหมปัญหาจะเอาอะไรจะเอาเงินใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะจ่ายเงินแทน เพราะว่าเราเป็นพี่เราจะรับผิดชอบให้ เพราะน้องยังไม่ได้ทำงานช่วงนั้น
อืม
เขาก็เลยบอกว่าไม่เอาเขาไม่เอาเงินเขาจะเอาความสะใจจะเอาที่มึงอยู่กันไม่ได้อะไร
อืม
ตอนนั้น
จะทำ
ตอนนั้นน้องอายุเท่าไหร่ที่ถูกถูกแทงครั้งแรก
สามเดือนค่ะ
สามเดือนอ
สามเดือน
ใช่
แล้วตอนืนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ม
ตอนนี้ก็เข้าห้าหกเดือนแล้วค่ะ
อืมตั้งแต่ตอนที่โดนมาตลอดใช่ไหม
ใช่โดนมา
อืม ทุกครั้งเลย
ทุกครั้ง
แล้วเออเขาแสดงความเป็นอิทธิพลกับพวกเราอย่างไงบ้างอยู่ไงบ้าง
เขาก็คือถ้าจะขี่ผ่านอย่างเงี้ยเขาจะมองถ้าน้องชายอยู่คนเดียวหรือว่าสองคนเนี้ยเขาก็จะเอาพวกมาตีมาตีมาตีตลอดเจอตรงไหนก็คือจะตีตลอด แล้วก็มาใช่ไปตะโกนเรียกหน้าบ้านไปขี่วนหาเราหน้าบ้านก็มีแล้วก็ไปเรียกให้ออกมาจะตีเขา
แล้ว แสดงอิทธิพลเลย แล้ว แล้วเราไปแจ้งความตำรวจว่าไง
หนูไปแจ้งความแล้วหนูไม่ทราบถึงกฎหมายเหมือนกันว่าเขาต้องทำยังไงหนูไปบอกว่าน้องโดนทำร้ายร่างกายโดนฟันเราก็ชี้ให้ดูมีบาดแผลแต่เรายังไม่มีคลิปเราเพิ่งมาเอาคลิปตำรวจเขาก็บอกว่าให้เรามาไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีหนูก็เลยคิดว่าไกล่เกลี่ยคืออะไรเพราะว่าน้องหนูโดนทำร้ายในความคิดหนูนะหนูไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายคือว่าคุณต้องออกหมายจับเอามันมารับผิดชอบถึงจะเรียกเราไปไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้คือมันทางทางทางไอ้สภเขามีเอกสารอะไรให้ไหม
ไม่มีอะไรมาให้เลยค่ะไม่มีอะไรให้หนูเลย
ตอนนี้เราคิดว่าเรามารับความเป็นธรรมยังไงบ้าง
ก็คือหนูไม่ชัดเจนอย่างหนึ่งคือเรื่องกฎหมาย คือให้ให้สิทธิ์ที่หนูแจ้งความไปอ่ะ คือยังไง เกี่ยวกับกฎหมายว่าน้องหนูโดนฆ่า เอ้ย น้องหนูได้รับความเป็นธรรมยังไง ไอ้นั่นโดนข้อหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการติดต่อเงินหนึ่งหมื่นบาทมอบให้เราจะมอบให้เรานะคะ คือให้หยุดเรื่อง แล้วเราบอกว่ามันน้อยไปหรือเปล่าสำหรับชีวิตคนหนึ่งหมื่นบาท คุณเอาอะไรมาตัดสินแล้วมันหลายครั้ง ถ้าหนเดียวอ่ะหนูจะยอมความหนูไม่เอาเรื่องเลย หนูเลยว่าอย่างนี้ แต่นี่มันน้อยไปแล้วคุณมาให้เราไกล่เกลี่ยให้เรายอมความแล้วก็พูดขู่แล้วว่าถ้าไม่ยอมนะมึงไม่จบแน่มึงอยู่กันไม่เป็นสุขแน่ คือในคำพูดอะไรอ่ะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเราจะยอมดีๆอะไรเราไม่อยากมีปัญหาเขาหลบให้หนีตลอด
อยากสู้ไงครับ
อย่าไปมีปัญหากับเขามีปัญหาแล้วมันจะยาว เพราะว่าอีกอย่างเราอ่ะ เป็นคนธรรมดา
เราไม่มีตังค์
อืม
ไม่มีเงินไม่มีเส้นไม่มีสีเหมือนเขา
โอเค
เรารู้สึกว่ากลัวไหมครับ
กลัวนะพี่ทุกวันเนี้ยก็เขาพูดขู่เราเราก็เริ่มกลัวนะแบบเฮ้ยน้องเราจะไปทำหมากินเราจะไปเนี่ย เรามีครอบครัวมีลูกน้อยไงเรากลัวนะออกไปไหนมาไหนอ่ะเขาจะมาดักตีอยากยิงเราเราก็สู้ไม่ได้ ถามว่าคนน่ะ ถ้าโดนไปแล้วจุดนั้นนะใครจะมาช่วยเรา มันก็ไม่มี เราก็เลยกลัวอยู่ เพราะว่าบ้านเราก็ใกล้กับเขาอย่างเงี้ย
แล้วรู้จักบ้านเขาไหม
รู้ว่าเขาอยู่คลองทรายค่ะ แต่ว่าเขาพ่อแม่เขาแยกทางกันอ่ะ ไปไม่รู้ว่าเขาไปอยู่กับพ่อหรือกับแม่ตอนเนี้ย
มาเขาขี่ตีคู่มาเลยครับถือมีดมาด้วย
เออใครเป็นคนขี่
พี่ผมเป็นคนขี่ผมเป็นคนซ้อน
อ่า
ผมก็หันหลังไปมองตลอดครับ
อ่า
เขาถือมีดชี้หน้าตลอดทางเบียดเกือบจะตกทางขยะเกือบจะโดนถังขยะและนี้ผมก็ไอ้พี่ผมก็ขี่เข้ามาจอดตรงนี้เลย
อ่า
มันมาตีคู่ข้างครับ ทีนี้มันควักมีดออกมาฟันใส่พี่ผมเลยครับ
อืมแล้วตอนนั้นเราบอกมันว่ายังไง
ตอนนั้นตอนนั้นผมไม่ได้พูดอะไรครับ และทีนี้มันมองหน้าผมแล้วมันถามผมเลยว่าผมจะเอาจะเอากับมันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม
ผมก็บอกเปล่าครับพี่ผมยกมือไหว้ด้วยครับ และทีนี้มันก็วิ่งมาฟันผมเลย
เออมันเอ่อใช้มีดมีดมีดจะมีดเป็นแบบแบบไหน
ผม น่าจะเป็นมีดหมอที่งองอครับ ใหญ่
อ๋อมีดหมอใช่ไหมมันฟันหลายครั้งไหม
ฟันพี่เบิร์ดรอบเดียวครับ และทีนี้วิ่งมาหาผมง้างใส่ผมผมหันหลังวิ่งหนีทันผมมองไม่เห็นเลยครับ
ตอนนั้นเราคิดว่ามันจะมาทำร้ายเราด้วยไหม
ใช่ครับ
คิดไหม
คิดครับ
อืมพอหลังจากนั้นพอมันเกิดเหตุแล้วมันมาทำงานไปทางไหน
มันขี่ต่อไปนู้นแล้ว ก็ผมอยู่ฝั่งนู้น ตอนนั้นวิ่งไปแล้ว
อืม
พี่ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งทีนี้มันก็ขี่ตามมาข้างถนน มันก็มองหน้าผม
ตอนนั้น
แล้วมันก็ขี่ไปเลยครับ
รู้จักกันยังไงอ่ะ
ก็รู้จักกันก็เรียนด้วย เรียนโรงเรียนเดียวกันนะครับ ก็คือเขาอยู่ของซ้ายผมก็อยู่พาราเงี้ยครับ
อืม อ่าแล้วสาเหตุที่เขาเรามีปัญหากันเพราะอะไร
เขาบอกว่าผมมองหน้าเขาแล้วชอบตะโกนด่าอะไรเงี้ยครับ
เริ่มเลย เราสนิทกับเขาไหม
ไม่ครับ
เราไม่สนิทกันแต่เรียนด้วยกัน
ใช่ครับ
อื
เขาเรียนรุ่นพี่ครับครับ
มีเรื่องกันกี่ครั้ง เรียนคือเรารู้จักกันนานหรือยังที่ตอนที่เรียนอ่ะ
ก็รู้จักกันนะครับ แต่ไม่สนิทกันนะครับ
ไม่สนิทกันอ่าแล้วตอนที่มีเรื่องกันอ่ะเราเขามีเรื่องกับเรากี่ครั้งทั้งรวม
ก็ หลายครั้งแล้วครับ
ครั้งแรกเขาทำอะไรกับเรา
ครั้งแรกเขาก็ต่อยครับ
ต่อยเจอกันที่ไหน
เจอที่หน้าบ่อกบครับ ผมไปกำลังไปบ้านพี่ตอนนั้น
เขา คือตอนนั้นอ่าเรากำลังไปบอกก
ใช่ครับ
เราคู่กรณี
แล้วเขาก็เรียกต่อยเลยครับ กระชากผมลงไปต่อยเลยครับตอนแรก
อันไหนหนุ่มลองไปขี่รถ
คนชื่อเต้มาครับ
อ๋อก็คือคนที่มาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ คนที่มาฟันผม
แล้วคนที่ว่าคู่กรณีอ่ะคือ
ครับ
คู่กรณีเนี่ยนะคือขี่รถมาแต่แต่เรามาสองคนแต่เราลงรถก่อน
ใช่ครับ ตอนแรกอะผมเจอเพื่อนเขาก่อนครับคู่กรณีอะเจอเพื่อนเขาอยู่ที่เซเว่น
อ่า
แล้วทีนี้เพื่อนเขาทำธุระเสร็จจากที่เซเว่นเขาขี่มาไอ้นี้เขาขี่มารับคนชื่อเต้แล้วผมก็ขี่ออกมาจากเซเว่นกับน้องพอดีครับ
เขาดักรอทางเข้า
เขาก็ขี่ดักรอ มันก็มาดักรอหน้าบ้านหน้าซอยบ้านมันนะครับมาเรียกจอดจอดจอดผมก็ไม่จอดผมก็บิดมามันจะผมจะลงข้างทางแล้วผมก็มาจอดตรงนี้ผมก็จอดรถเขาก็ฟันเลยครับเขาเขาบอกมึงไงสัตว์มึงไง มองหน้าเก๋าไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนนั้นเราเราเป็นคนขี่หรือคนซ้อนท้าย
ผมผมคนขี่ครับน้องคนซ้อนครับ
คนขี่แล้วช่วงจังหวะนั้นนะคือคู่กรณีเนี่ยคือมามาปาดหน้าตีคู่ให้เราจอด
ตีคู่แล้วครับ ตีคู่ก็ฟันเลยครับ
ฟันเลยเอามีดอะไรฟันอ่ะ
ลงรถฟันเลย
ลงรถมีดคล้ายๆเป็นมีดหมอครับ
เขาเขามากี่คน
สองคนครับ
มาสองคนแล้วคนฟันนี่คือคนขับ
คนซ้อน
คนซ้อนครับ
คนซ้อน คือลงมาฟันเราเลย
คนเสื้อสีส้มครับ
คนขี่น่าจะแค่เป็นคนไปเรียก
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่มันไม่ได้ทำอะไร
แล้วเราใส่เสื้อใส่เสื้อสีอะไรวันที่เกิดเหตุ
ผมใส่เสื้อสีดำแขนยาวที่วิ่งมาทางนี้พี่
อ่าที่ว่าตรงหน้ากล้องเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ผมผมวิ่งโดนฟันเสร็จแล้วผมก็วิ่งมาทางนี้ครับ
ที่ว่าผู้กรณีวิ่งหาเราที่ว่าฟันอ่ะคือเราเนาะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วเราเคยไปมีเรื่องกันก่อนไหม
ก็เคยมีอะนานนะครับ แต่ผมไม่อะไรครับ แต่ผมก็
แล้วเราเราเราโดนฟันใช่ไหม
ผมหลบครับผมวิ่งแล้วผมหลบทันแล้ว
น้องวิ่งหลบครับ
แล้วนอกนอกจากนี้ก็อะไรอีก
ก็ไม่ตรงนี้ตรงเดียวครับ แล้วเขาจะฟันอีกผมก็วิ่งมาทางนี้ครับ
วิ่งแยก
วิ่งแยกกันไปครับสองฝั่ง
แล้วเสื้อดำที่